ผมก็เปิดกล้องนึงแหม
เอาก็จ้าก่อนตัวน้องของนี่
สวัสดีครับผมคุณยายนางครับ
นะ
โอ้ย
ตั้งละ
นับฮอดสามแล้วจ้าโลดว่าได้เปิดฮอดกล้อง
ตั้ง
เอา
โอเคนะคะ
กล้องกับบ่ทัน
โอ้ป้าดหวีผมแล้วคือ
มวยรวยเด้อมือนี่
มวยรวยแถวบาทที่นี่ อ่ะบาทที่นี่ให้ถามเนี่ย
ป่า
ตัดออกที่หยังต้นไม้อยู่ข้าง เถียงหน้านะ
ให้เพิ่นเอาออกมืดแต่นี่ลูกสาวว่าย่านฟ้าผ่าบาดสิมายามมื้อเช้าตายอากล่าอยู่กับหมาว่าซั่นเขาได้ตัดออกหมด ให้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 เขาตัดออกไปขายไม้ร่วมแม่หนู
โอ้โอ้ยผมละ
จ้าจ้าเอาออกไปหมดน้ำหมูนิวน้ำหมูนี่เขาออก
ครับ
เอาออกเฮ็ดหยังมา
ไปหมดซะดิ
มันก็บ่
พาเด้อ
ห่มมันก็บ่นี่มันก็บ่ เอ่อบ่ร่มเย็นตรงเนาะคันเอากกไม้ออกสร้างว่า
เอา อันตามใจลูกสาวเนาะ
บ่เอา
อีอีกัญญาว่า
บ่เป็นหยังนะครับเอาออกแล้วก็แล้วไปบาดที่นี่นะครับ
คือโรงแถบ่
คือโล่งแท้สันนี่เขามาจนแปลกใจ
มันแดดมันแดด
นะ แต่ว่ากับบ่แน่ดิคือมันเป็นน้ำตัดตรงไม้บ่เลขเลขจับเลขจับคู่เลขเข้า
บ่ งวดที่แล้วบ่
หกหนึ่งอะเนาะ
โอ
บ้าดเบิ่งดูฟัน
ออกหกหนึ่ง
เด่นศูนย์รองหก
อืม
จังไหนจังค่อยไปฟันตัวหกแหม
บ่หกหนึ่งติ
ไปฟันไปฟันตัวร่องเนาะไปฟันถือตัวพร้อมนี่เด่นศูนย์ร่องหกฟันหกว่าสั่น
หนึ่งหก ออกตัวกลับ
จับคู่ออก หกหนึ่งเอ้านี่คือ ดี เอ็น ห่วยแม่นหยังคือติ้งหน่องติ้งหน่องคักแท้เบิ่ง ดี เอ็น เอ งวดที่ผ่านมาสะก่อนเด้อบัดนี้เอาซูมใส่ปาก
อันนี้ของงวดที่แล้วเนาะ
ครับนี่คืองวดที่ผ่านมาเด้อ
อื
ครับ
ม
แต่ว่า ให้ไว้บนครับหนึ่งหกนะแต่ว่ามันมาออกล่าง นะแต่ว่าคุณยายก็บอกอยู่ดอกว่า ล่างบวกบนเด้อล่างบวกบนเพราะว่า มันเป็นเลขคำนวณบางที่มันก็ เอ่อ ให้ให้ไว้บนมันก็มาล่างให้ไว้ล่างมันก็ไปบน
ขึ้นถ้าทำนี้ไม่ขึ้นเลย
แมน
นะครับ เนี่ยเด่นเจ็ดรองหนึ่งพะนะ ทั้งทึ่งนะ
อืม
ล่างเด่นศูนย์รองหกฟันหกบนฟันเจ็ดเจ็ดบ่มาเนาะ
อืม
เจ็ด จังว่า เอฟ ซี ว่า คนมีโชค ไปท่าแม่ว่าสั่น <coughs> จนเลขสิออกแล้วบ่ทันได้เลขวิ่งคุณยายนางอยู่
ออกตัวฟันตัวนี้คนไม่โชค
แมนก็
อืม
ตัวฟันตัวฟันหกนี่
ยังว่า
อืม
ก็ยังว่าแม่บอกว่าเบิ่งซอยแม่ได้เด้อหามันมาบนหามันมาล่างมันว่าเราเฮา
ล่างนะ ครับ
เฮาก็เว้ากัน
โอ้จับคู่เข่าสองงวดซ้อนเหรอดินี่
แมน
จับคู่เข้าสองงวดซ้อนแล้วนะครับตัวเลขคุณยายนางนี่
แก อืม งวดนี้
งวดนี้บาทนี้มาเบิ้งโลดงวดนี้บาทที่นี่
ตึมบ่
สิตึมหรือบ่ตึมก็ล่องให้
อืม
ต้องรอวันที่หนึ่งจังค่อยสิฮู้ว่าสิตึมหรือบ่ตึม อ้าวสิเขียนแค่จังซี่ก็ได้ดอก ป้าก็ตั้งจังซี่ซั่นดอก
นี่หยังคือหลายทาง
ตั้งจังซี่เออนี่
เลขติดห้า
เอ่อบนคุณยายนางเด่นหกหกมันมาบนมาล่างดิงวดที่ผ่านมา มันสิมาอีกกี่บอกคุณยาย จัก <laughs> ว่าไปตามสูตร <laughs> แม่นบ่ครับ คุณยายนางว่าไปตามสูตรเนาะเด่นหกร่องศูนย์
อืม
ครับในส่วนของบนเด้อล่างนี่เด่นหนึ่งร่องห้านะครับบาทนี้ตัวฟันที่บาทนี่ตัวไหนสิฟันให้ล้านเปอร์เซ็นต์นี่หกนี่ระหว่างหกกับศูนย์นี่บนนี่
บนนี่
ครับ
บนนี่ บนนี่ เอาศูนย์กับเอาศูนย์สี่ซะ
ตัวตัวเด่นนี่ฟันที่ไปไปที่เลขศูนย์บ่ครับ
แมน
เอานะครับไม่ฟันตัวเด่นแต่ฟันตัวรองนะครับ
สูตรใดนี่
บ่ฟันตัวเด่นคืออ่าเวลาคำนวณนี่คือมันคำนวณออกมาได้เด่นกับรองเนาะแต่ว่าเวลาเขาฟันนี่มันก็อาจสีอาศัยแบบความชอบส่วนตัวบ้างหลายๆอย่างประกอบกันไม่จำเป็นที่จะต้องฟันตัวเด่นนะครับฟันตัวรองก็ได้
เออ <coughs> เออบัดนี้อันเว้าพื้นว่าฟันตัวร่องนี่เฮาสิเอาไว้สองตัวที่ไหน
เสียเอาไว้สองตัว
เออ
ตัวไหนครับ
ล่างมันบ่
บนก้อนแม่เนาะ
เออบนก้อนหก
โอ้โอ้เมื่อกี้บอกแล้วว่าฟันศูนย์สี่บ่
อืม
แม่น
โอ้โอ้วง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 
ศูนย์
อ่าศูนย์บนนี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณยายนางครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์โลดล่ะ
เอาล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคุณยายนางหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ให้เสียชื่อนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับขันบ่มีศูนย์งวดนี้คุณยายนางบ่กินข้าวสามมื้อ
เออ บ่แม่นบวชบ่ศีก
บ่บวชบ่สิกบวชเราบ่
เอิ่ม
<laughs>
<laughs> เอ้ย
เออติ
เอิ่มติ
อืม
เอาอย่าบวชอย่าบวชบวช
อืม
เรานี่เฮาเฮากินหน่อยๆมันมีประโยชน์เด้
แม่นอยู่
เลือดลมจะได้สูบฉีดกินพอเป็นกระใสนะครับเฮานี่โดยเฉพาะเหล้าขาวสี่สิบดีกรีนี่เนาะเฮากึบมือละกึบกึบมือละกึบกินข้าวแซ่บโอ้ยนะครับเอา
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งบัดนี้ ถาม เอฟ ซี แน่ว่า
ครับ
สิบสองสิงหามาบ่แม่ดวง แม่ดวงแล้วตายแล้วเถอะดิตายสิบยี่สิบเอ็ด
นาฬิกาสวรรคตนะครับอ่าพระพันปีหลวงเนาะ
จ้ะ อืม
พระพันปีหลวง
สิออกบ่
จังว่าโอ้ยสนอก
ผู้ใดก็ว่าบ่ออกว่าซั่น
โอ้ยเรื่องนั่นคือ
บ่รู้จัก บ่
อ่
เออ
รู้จัก
าเขาจะเอิ่นว่าอย่างไรไม่เป็นตัวเลขมงคลเนาะ
อืม
อืม
เลขเกี่ยวกับอ่าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์หรือว่าพระราชินีหรือว่านี่เขาสิถือเป็นเลขมงคลอันนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบ
อืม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  อืม เดี๋ยว
ส่วนตัวไผมันนะครับ
<coughs> คันบ่ออกเด้อบัดนี้สิบสองคันบ่ออกออกห้าเก้าซะเพียงนั่ง
หือ
เอาคือสิมาถามอันเจ้อุเจ้อุว่ามันผู้ไปออกแหม
เจ้อูก็เอา
บ่ได้ไปหมุนดิ
บ่ได้ไปหมุนน้ำเขาดิ
บ่ได้ไปหมุนก็ตามความคิดของเจ้าแหม
โอ้ยอย่า
โอ้กำลังถามความคิดว่าขันหนึ่งสองบ่มาหรือสิมาหาเก้าประมาณนี้บ่ครับโอ
เอิม เอิม แมน
โอ้ยเนาะ
้ยเนาะ
เจ๊อุ๊ก็บ่แม่นผู้ออกเลขเนาะ ก็บ่จั่งสิตอบถูก
โอ้ยอย่าปึกใจมานะ
หื
แน่เปียงว่า
เออ
เนาะแต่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 ว่าแม่มักสิบสองสิงหาดิ
น่าสนใจเด้คุณยาย แม่นบ่แสดงว่าสิฟันหนึ่งสองมันบ่นี่
แม่น
อ่ะมาดูล่างเด่นหนึ่งรองห้าตัวไหนฟันเลย
เงอ
หนึ่งกับห้าฟันตัวไหน
อืม
ฟันตัวไหน
หนึ่งสองกับห้าศูนย์
หนึ่งกับห้านี่ฟันตัวไหน
โอ้ ห้าเก้า
บ่แม่นระวังตัวเด่นกับตัวรองนี่สิฟันตัวไหน
อืม อืมคือมาสองตัววะ
เลขวิ่ง มักทั้งสองตัว
มักสองตัวอืม
อ้ายบาทนี่คุณยายนางสองจิตสองใจแล้วนี่
<laughs>
นางวันทองสองใจนี่นี่แนวนี้
อืมอืม
รัก รักเท่ากัน
<laughs> รักเท่ากัน
อืม
รักพี่เสียดายน้อง
เออ
โอเคครับ
อืม
อืม
คุณยายนางรักเท่ากันนะครับระหว่างหนึ่งกับห้าเน้นห้าสิบห้าสิบทั้งสองตัวนี้นะครับให้ว่า
จ้า สิบสองกับห้าเก้า
หนึ่งสองกับห้าเก้า
จ้าโอ้ยมักแห้งเถอะเด้อเลขสิบสอง
มักแห้ง
เออวังวังงวดที่แล้วก็บ่บ่ออกนี่กันย่าซื้อไว้ตั้งหลายลูกสาวเนาะ
ตัวนี้บ่ครับ
อืมเพราะว่าเราฝันเห็นพระราชินี
อ๋อลูกสาวฝัน
อืม
ก็เลยไปนำไว้
อืมนำไว้
ออกน้ำก้นสันวาสัน
<laughs> เนาะสิบสองเนาะ
โอ้โอ้คุณยายนางมักแห้ง
แม่ว่าซั่นนางคือฝันเห็นอันพระราชินีวันสิออกสิบสองสิงหาบอกว่าซั่น
พระพันปีหลวง
อืม
พระพันปีหลวง
อืมหั่นน่ะนางนางว่าเอาซื้อไว้ซื้อไว้
ครับ
เลาเอิ้นอั่น
ว่าซั่น
ย้อนอดีต
ย้อนอดีตอื
เอิมอีหลีดิเนาะอีหลีดิเนาะ
ม ครับ
อืมนอกจากสิว่าแนวใดจังซี่ล่ะคันมาโดนก็ได้คุยกันโดนหมู่เจ้า
ครับ อืมเอานะครับสรุปนะครับคุณยายนางนะบนเด่นหกรองศูนย์แต่ฟันไปที่ศูนย์จับคู่ไปที่ศูนย์สี่นะครับเป็นตัวเน้นล่างเด่นหนึ่งรองห้าแต่ว่ามักเรื่องสองตัวนะครับจับคู่ฟันไปที่หนึ่งสองกับห้าเก้า
ย่านอันนี้มาตามหลังตี
ครับ
สิบสอง
แต่ว่าเป็นลูกสาวเนาะที่ฝันเนาะคุณยายเนาะ
แม่
ครับ
ยายกัญญาฝันโอ้ยงวดวังแล้วมันซื้อโพดซื้อเดียวอีกัญญานะ
ครับ อ่ะ อืมอ่ะกะมักตัวไหนนะครับมักตัวที่คุณยายนั่งฟันหรือบอมักหรือมักตัวอื่นหรือมักเฉพาะเลขวิ่งเลขเด่นก็เลือกจับเอาเนาะเรื่องนี้ก็คือ
แต่วิ่งบ่พลาดเนาะ
บุญใครบุญมันโอ้เลขวิ่งคุณยายนั่งช่วงหลังมานี่เข้าบนเข้าล่างเข้าบนเข้าล่างแม่น
เข้าตลอดเลยแม่นบ่
เอากะกะเว้ากันกับอันตาอยู่วัดว่าระวังเด้อระวังเด้องวดนี้เฮาสิสร้างแล้วแม่นบ่
เลขเลขวิ่งเขาดีดีช่วงนี้ อืม ครับ
ปู่ว่า
ปู่ว่าเฮาสิสร้างแล้ว
เออเฮาสิสร้างแล้ว
ให้ระวังหยังบัดนี้สิสร้างแล้ว
ระวังนี่ล่ะคันปล่อยออกไปแล้วให้ระวังว่านู่นนั่นนี่ถามหายายนี่อยู่ดิพ่อตาเราเป็นจั่งใดเราสำบายดีแล้วบ่
อืม
หือ
พ่อตาเจ้า
พู้นอยู่กรุงเทพพู้น
อืมมื้อนั้นคือว่าไปส่งแล้วสิขึ้นมาซั่น
อืมเอา
<coughs> สรุป
สรุปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จ้า
วันนี้ก็สิเมียในจากที่บาทที่นี่
เออนี่ตัว
<laughs>
<laughs> อย่าลืมสิบสองสิงหาเด้อค่ะเด้อ
โอเค
<laughs> จ้า
<laughs> ขอบคุณคุณยายครับ
จ้าขอบคุณหลายๆขอบใจมาก